สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ มาคุยกันดีกว่าค่ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ หวานก็ได้ดูดาบเสียดฟ้านะคะ ก็คงดูช้ากว่าเพื่อนๆประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเวลาที่นี่ช้ากว่าประเทศไทยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ดูแล้วค่ะ ตอนที่ 21 นะ โอ้โห ใครนะทำให้เหล่ยฉุนนะคะ มีมลทิน จริงๆแล้วนะคะ ในนิยายต้นฉบับก็มีคนสารภาพเอาไว้ แต่ว่า หวานอยากจะมาพูดถึงในเวอร์ชั่นที่เป็นละครนี่แหละค่ะ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นละครตอนนี้ก็พาพวกเราออกมหาสมุทรแปซิฟิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แทนที่กวนซีนะคะ ที่แบบเก่งผุดๆในนิยายต้นฉบับควรที่จะโดนระเบิดใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่ค่ะ เหล่ยซุนนะคะ พ่อของเหล่ยฉุนน่ะโดนระเบิดแทนโดยแผนของตี้เฟยจิง แต่ว่าไม่ได้ตายจริงค่ะ ตี้เฟยจิงเขาวางแผนเอาไว้นะคะ คือเขาบทพระเอกชัดๆเลย ตี้เฟยจิงเนี่ย โอ้โห สมแล้วที่หวานรู้สึกปลาบปลื้มเป็นพิเศษนะคะ เป็นบทละครที่เท่มากๆเลยนะคะ สำหรับตี้เฟยจิงค่ะ คือเขารักนะคะ ทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะเหล่ยฉุนมากๆเลย แล้วก็อยากจะปกป้องนะคะ แววนะคะ ที่ไปโฉเฟยหรือว่าที่ใครๆก็มักจะเรียกว่า อีแปะอีแปะหรือไอ้แปะนะคะ หรือว่าพี่แปะเนี่ย ก็คือแกหน้าเหมือนแกคล้ายๆกับอาแปะนะคะ สำหรับไปโฉเฟยได้คุณหลิวอี้หนิงมารับบทนี้นะคะ ซึ่งคุณไปโฉเฟย โอ้เรียกคุณเลยค่ะ <laughs> ซึ่งไปโฉเฟยเนี่ยตอนนี้ตอนนั้นตอน 18 19 ยังไม่ดำสนิทนะคะ 20 21 ก็เหมือนจะยังไม่ดำสนิทอะแต่ว่าความเขาเรียกว่าแววอะมันออกมานานแล้วแหละ เพราะว่าความทะเยอทะยานโอ้สุดกู่จริงๆนะคะ คนแบบนี้ก็น่ากลัวเนาะ ก็คือจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นคนฉลาดเข้าใจอะไรได้ง่าย แต่เป็นคนที่ไม่ยอมรับนะคะ ลักษณะอย่างไปโฉเฟยมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมามากมายค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ตอนที่เขาค้นพบว่า เถียนฉุนก็คือเหล่ยฉุนคนที่เขารักนั่นเอง คือเขาในละครน่ะ คือเขาปิ๊งแล้วเขาก็รักมาตั้งแต่ตอนเขาแรกเห็นแล้วนะคะ แต่ทีนี้พอเขาก็มารู้ว่าเอ้าคนที่เหล่ยฉุนหลงรักจริงๆ แล้วก็คนผู้ชายคนนั้นก็รักเหล่ยฉุนจริงๆ ก็คือพี่ชายร่วมสาบานของเขาซูเหมิงเจิ้น แล้วก็เหล่ยฉุนรักกันมานานแล้วนะคะ สิ่งนี้ก็ทำให้ไปโฉเฟยเนี่ย อิจฉามากๆเลยค่ะ แล้วความคิดของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ ก็คือเขามีคำพูดอะไรออกมาเยอะนะ โดยเฉพาะพูดกับซูเหมิงเจิ้นก็พูดเยอะ แล้วก็พูดกับตัวของหวังเสี่ยวซือเองก็พูดแบบฟังแล้วหวังเสี่ยวซือต้องเอียงคอฟังอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ เอ๊ะ พูดอะไรพี่ลองพูดอะไรประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ไปโฉเฟยนะคะใช้อำนาจจากไอ้ป้ายหยกที่ได้อะค่ะที่ซูเหมิงเจิ้นยกไว้ให้อะนะคะมอบไว้ให้ไม่ใช่ยกไว้ให้คือมอบไว้ให้แล้วก็ให้คนที่อยู่นอกกฎหมายที่เป็นกลุ่มคนที่ทำงานให้กับหอสุวรรณวาดพิรุณพรำเนี่ยให้ไปโฉเฟยนำไปใช้ได้ตามความประสงค์เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับหอสุวรรณวาดเนี่ยนะคะแต่ว่าไปโฉเฟยก็พาพี่น้องไปตายหมดในช่วงที่ไปเชื่อไอ้ฟางอิงขั้นนะคะหลงกลไปที่โกดังเก็บวัตถุดิบในการผลิตอาวุธนั่นเองค่ะซึ่งก็ทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะถ้าซูเหมิงเจิ้นไม่ไปช่วยไปโฉเฟยเนี่ยก็คือไปโฉเฟยตายเดี้ยงแน่ๆเลยค่ะกำลังจะเสร็จแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้ไปโฉเฟยก็ทำเป็นพูดดีกับซูเหมิงเจิ้นว่าขอบคุณพี่ใหญ่เนาะแต่จริงๆเขาก็ยิ่งอิจฉาริษยาเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่างานที่เขาทำมันไม่สำเร็จแล้วแถมโดนซูเหมิงเจิ้นเนี่ยคือตำหนิอีกด้วยว่าเอาชีวิตพี่น้องของสุวรรณวาดพิรุณพรำไปตายหมดนะคะส่วนไปโฉเฟยเขาเข้าใจว่าเรื่องราวในยุทธภพเนี่ยคือถ้าจะได้มาซึ่งชัยชนะเนี่ยการเสียชีวิตของคนที่อยู่ใต้อำนาจน่ะมันไม่เป็นไรแต่สิ่งนี้ก็ทำให้หวังเสี่ยวซือพระเอกนะคะต่อต้านค่ะก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าทุกคนในหอสุวรรณวาดพิรุณพรำก็เปรียบเสมือนพี่น้องกันนะคะตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นรอยล้าวๆมากๆแล้วก็ซูเหมิงเจิ้นก็รู้สึกหนักใจมากๆเลยที่เขาแบบว่าตั้งไปโฉเฟยนะคะซึ่งมีลักษณะนิสัยแบบนี้มาเป็นรองประมุขของหอสุวรรณวาดพิรุณพรำนะคะทีนี้ค่ะมาดูที่พล็อตในตอนที่ 21 นี้บ้างนะคะก็คือเหลยฉุนน่ะรอดตายหนึ่งครั้งจากการช่วยเหลือของตี้เฟยจิงนะคะที่แบบวางแผนเรื่องระเบิดอะไรนั่นน่ะนะคะแล้วก็ไปงมเอามาจากใต้น้ำแล้วจากนั้นก็มาคือบทมันจะตายไงฮีโร่ไงอยู่ไม่ได้ถ้าต้องซ่อนตัวนะคะก็ต้องไปนี่แหละตามไปฆ่าศัตรูค่ะถ้าฆ่าไม่ได้ก็ยอมตายนะคะสำหรับเหลยซุนพ่อของเหลยฉุนนะคะแต่ว่าตอนตายก็แหมทำเก๋อีกค่ะดึงนะคะดึงดาบดึงกระบี่ของ <laughs> จะเรียกว่าพระเอก <laughs> ดึงดาบดึงกระบี่ของซูเหมิงเจิ้นค่ะเข้ามาเสียบตัวเองตายไปนะคะโอ้โหแล้วต้องมาตายต่อหน้าลูกสาวพอดีลูกสาวมานะคะเหลยฉุนมาเห็นพอดีเลยตอนที่ซูเหมิงเจิ้นน่ะคือโดนดึงเข้าไปเพื่อที่ดาบมันจะได้แทงทะลุหัวใจของเหลยซุนเข้าไปนะคะก็เลยดราม่ากันเข้าไปอีกค่ะส่วนไอตอนที่มันดราม่ากว่าเห็นไหมคะว่าผู้กำกับนะคะอย่างคุณหลี่มู่เก๋อเนี่ยเอาตอนที่แบบกำลังสู้กันระหว่าง ซูเหมิงเจิ้นนะคะเหลยซุนแล้วก็ตี้เฟยจิงเนี่ยคนของไอสำนัก6ส่วนครึ่งที่ไปลอบฆ่าคือบุกไปเพื่อที่จะฆ่า ซูเหมิงเจิ้นเนี่ยนะคะแหมสลับกับฉากที่เหล่ยฉุนต้องโดนแบบว่าทำให้มีมลทินอะไรแบบนี้นะคะส่วนแต่ว่าคือ มันดูเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็จริงว่าหลอกคนหนึ่งไปฆ่าแต่ว่าลูกสาวก็มาโดนทำลายความบริสุทธิ์อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าวิธีการถ่ายทำ มันก็ไม่ได้สะท้อนอะไรออกมามากนะคะเพราะว่ามันมีความไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะก็อย่างตอนที่ไอ้โม่งที่ใส่หน้ากากขาวมันข่มขืนเหล่ยฉุนนะมันข่มขืนจากทางด้านหลังใช่ไหมมันไม่น่าจะได้เนาะทำไมสื่อว่ามันจะต้องอย่างนี้ล่ะ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะได้นะ <laughs> ไม่พวกเราก็ดูซีรีส์ดูหนังมาเยอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้แต่ก็ยังข้องใจอยู่แล้วก็ตอนแรกนะคะที่แบบว่าจับวนโหลแล้วก็จับเนี่ยตัวของเหล่ยฉุนไว้ได้คือล็อกที่คอน่ะไอ้ตรงที่เป็นเครื่องประดับที่ตรงชุดนะคะมันเป็นของไปโฉเฟยแน่นอนถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเดี๋ยวหวานลงรูปให้อุตส่าห์ขยายมานะคะ <laughs> คือหวานจะดูว่าใครกันแน่ในเวอร์ชันละครที่เป็นคนข่มขืนเนาะแต่ว่ามันน่ะไปจูบวนโหลนี่สิก็แสดงว่าถ้าเป็นไปโฉเฟยไปโฉเฟยก็คือไม่ได้คิดว่าวนโหลเป็นแบบ พี่น้องใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็หลุดปากออกมาตอนหนึ่งที่เขาบอกว่าสำหรับตัวเขาแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาจะมีพี่น้องได้หลายคนเขาก็พูดมาอย่างนี้นะคะที่พูดให้หวังเสี่ยวซือฟังตอนที่ทะเลาะกันนิดๆน่ะก็คือพูดสองคนนั้นเขามีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างต่างกันนะคะหวังเสี่ยวซือคิดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแต่ว่าสำหรับไปโฉเฟยแล้วเขาคิดเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองเท่านั้นชีวิตของคนอื่นที่อยู่รอบๆเขาเขาจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะเขาจึงพูดออกมาว่าก็คือมันก็ไม่ใช่มีทุกคนหรือว่าไม่ได้มีหลายคนที่เขาคิดว่าเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันไปจูบหวนโหลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะใช่ไปโฉเฟยใช่ไหมใช่ไหมคะมีเพื่อนๆหลายคนก็คอมเมนต์มาว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นไอ้ฟางอินคันแต่ว่ารูปร่างอ่ะมันไม่ใช่เลยเอาจริงๆ <laughs> ไม่หรอกหวานคงมีความลำเอียงด้วยแหละเอาจริงเพราะหวานคิดว่าต้องเป็นไปโฉเฟยแน่ๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายเครื่องประดับแล้วก็การเดินโดยเฉพาะไอ้ท่าขว้างมีดอะท่าขว้างดาบเล่มนั้นนะคะใส่พระเอกหวังเสี่ยวซือตอนที่จะหนีออกจากไอ้ตรอกนั้นไปอะค่ะมันเป็นท่าทางเฉพาะตัวของไปโฉเฟยนะคะเพื่อนๆลองไปกอดูได้เลยเอาเฉพาะวินาทีที่ขว้างนะคะที่ขว้างไอ้ดาบออกมานั่นน่ะก็เป็นนั้นว่าตอนที่ 21 นะคะคือเขาต้องการจะถ่ายทำแบบให้เราเห็นว่าเหล่ยฉุนน่ะถูกทำให้เป็นมลทินควบคู่ไปกับการตายของเหล่ยซุนท่านพ่อเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็ทำให้ต่อมาซูเหมิงเจิ้นก็ต้องตัดขาดแน่นอนจากเหล่ยฉุนแล้วก็ไม่มีทางที่จะมาบรรจบกันได้อีกเลยนะคะไม่มีทางที่จะได้แต่งงานกับเหล่ยฉุนเลย ตามที่พวกเขาได้คิดกันไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วความหวังมันก็ลิบหลี่ลิบหลี่มาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังมีแอบไปเดทกันได้ไง แต่ตอนนี้เดทไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหล่ยฉุนเองก็เกลียดซูเหมิงเจิ้นนั่นแหละ เพราะว่ามาทำให้พ่อตายมันก็ทั้งรักทั้งแค้นน่ะเนาะ แต่ว่าซูเหมิงเจิ้นก็รักนะ แต่ว่าก็รู้ว่าตัวเองก็กำลังจะตายเห็นไหมคะ ป่วยทีก็ไอก็เลือดกระฉูดไปเลยนะคะ แต่ว่าตายยากยังไม่ตายค่ะ <laughs> นี่ทุกคนก็จะมาสงสัยอีกแล้วว่าเอ้ยใครนะที่ทำให้เหล่ยฉุนนะมีมนทินนะคะ และไอ้คนนี้มันสวมหน้ากากไง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หวานบอกแล้วว่าหวานคิดเหมือนคนส่วนใหญ่บนเวยป๋อนะ แม่จีนนะคะ หมายถึงแฟนคลับจีนเขาก็บอกว่าด้วยรูปร่างเนี่ยก็ไม่มีใครสงสัยเลยว่ามันจะต้องเป็นไปโฉเฟยแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบ คือรักเหล่ยฉุนน่ะ คือตอนนี้คือเขาไม่สามารถจะยอมรับความพ่ายแพ้ได้เอาจริงๆ คือเขาอะอิจฉาริษยาซูเหมิงเจิ้นน่ะ เอาง่ายๆ เขาอยากจะได้ทุกอย่างแล้วก็อยากจะเป็นอย่างที่ซูเหมิงเจิ้นเป็นนะคะ ก็เขาก็ คนที่มีความทะเยอทะยานแต่ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองแบบนี้ได้นะคะ ก็เป็นคนที่น่ากลัวอยู่มากๆเลยค่ะ จุดใบ้อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากที่ใส่นะคะ เป็นสีขาว ซึ่งตามชื่อแล้วอ่ะฉายาของไปโฉเฟยก็คือความโศกเศร้าสีขาวด้วยหรือเปล่าคะ น่าจะใช่เนาะ เป็นความโศกเศร้าสีขาวด้วย ซึ่งในความเป็นจริงก็ในงานต้นฉบับนะคะ ก็ไปโฉเฟยก่อนตายเนี่ยเขาก็ยังได้ยอมรับด้วยนะว่าเขาเป็นคนทำให้เหล่ยฉุนนะเป็นมลทินค่ะ เพราะฉะนั้นบทตัวนี้นะคะ ใครเป็นแฟนคุณหลิวอี้หนิงอยู่นะคะ แฟนคลับก็ต้องเตรียมใจไว้เลยตายแน่ๆค่ะ น่าจะตายแบบกระอักเลือดกระฉูดนะคะ เพราะว่าโอ้โหวีรบุรุษอะไรต้องมาข่มขืนผู้หญิงค่ะ ไม่เคยเจอค่ะวีรบุรุษแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปโชเฟยก็ต้องเป็นสีดำสนิทแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ก็ดำคล้ำมากแล้วถ้าเกิดทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาค่ะ คือเขาต้องการจะปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปให้สูงให้ได้เป็นเจ้าแห่งเจียงหูเนี่ย เจ้าแห่งยุทธภพนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็สำเร็จเนาะแต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขาก็มีความแบบยังไงอะได้นะเขาก็ได้แต่งงานกับในเวอร์ชันละครนะคะ แต่งงานกับเหล่ยฉุนด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไปโฉเฟยที่ว่าตัวเองฉลาดเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะฉลาดเกินฟางอิงคันไปได้นะคะ เพราะว่าฟางอิงคันเนี่ยถือว่าไปโฉเฟยเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นเองไอ้นี่ฉลาดกว่าค่ะ <laughs> ไอ้นี่มัน last boss นะคะ ฟางอิงคันเนี่ยแล้วก็ cast นักแสดงมาได้หน้าตากวนมากเลยอะเอาจริงๆนะคะ ส่วนตัวที่เป็นหมากแล้วคอยพลิกเรื่องราวเหตุการณ์ให้มันน่าติดตามแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากเนี่ยก็คือนักแสดงที่เป็นตัวละครเหล่ยเมยนะคะ เพราะเหล่ยเมยจะทรยศทุกคนเลยค่ะ อยู่กับคนไหนคนนั้นตายนะคะ คนแรกเคยอยู่กับเหล่ยซุนใช่ไหมคะพ่อของเหล่ยฉุนก็จัดการเสียบด้วยในเวอร์ชันละครเสียบด้วยตัวนางเองเลยค่ะส่งนะคะส่ง เหล่ยซุนน่ะไปนรกเลยนะคะก็คือแบบโอ้โห 90% ละตายแน่ๆแล้วอีก 10% คือเหล่ยซุนก็ดึงดาบของซูเหมิงเจิ้นเข้ามาแทงเพื่อที่จะตายไปจริงๆนะคะต่อมาค่ะก็เดี๋ยวก็เหลยเม่ยนี่แหละค่ะสาวชุดม่วงนะคะนางก็ทรยศไปโฉเฟยอีกนะคะเพราะอะไรเพราะว่านางน่ะไปได้กับฟางอินขั้นเรียบร้อยก็คือนางเป็นคนของฟางอินขั้นอีกทีหนึ่งนั่นแหละค่ะเป็นตัวของตัวโจ๊กนะคะตัวจี๊ดเพราะฉะนั้นก็คือเหลยเม่ยจะเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้ยทรยศทุกคนแล้วนางก็สะสมแต้มมาทุกคนเลยนะคะแล้วนักแสดงก็คือคุณฟ้านเจิ้นก็สวยมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ episode นี้ก็เป็นการแบบว่า คุย พูดคุยไปอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าดูแบบซีรีส์คนเดียวแล้วมันก็เครียดไงคะเรามีความรู้สึกว่าไอ้บทแบบเนี้ยแล้วมันจะต้องไปโฟกัสตรงเลือดหยดๆด้วยทำไมต้องไปโฟกัสตรงนั้นอ๋อต้องการจะให้คำตอบนะคะกับพวกเราละมั้งว่าตกลงได้กันจริงหรือเปล่านะคะก็เป็นอันว่าโอเคมีการสอดใส่ใช่ไหมล่ะ ตามนั้นตามนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกนะคะเพราะว่าทุกท่านที่ได้อ่านนิยายต้นฉบับก็รู้กันอยู่แล้วล่ะว่าบทของตัวละครนะคะเหลยฉุนเนี่ยจะต้องถูกข่มขืนแหละเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีเสียงกลด่าอะไรนะคะเพราะว่างานต้นฉบับเขาก็มาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดมาใส่บทแบบนี้ให้กับดารานะคะหรือว่าตัวละครที่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ในนิยายต้นฉบับเนี่ยอันเนี้ยแหละค่ะจะโดนเสียงกลด่าไปทั่วทั้งวงการเลยนะคะแต่ว่าเรื่องแบบนี้สำหรับบทของเหลยฉุนแล้วมันก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะก็หวานก็ดูไปพร้อมกับทุกท่านนะคะแล้วทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะสำหรับวันนี้หวานลาไปก่อนค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ